สแตนคอริเมอร์กระตุ้นให้ Liverpool เซ็นสัญญากับอีวานโชนี่เข้าสู่ทีมโดยด่วนก่อนจะถูกทีมอื่นแย่งตัวไปในครั้งนี้นะ อะไรยังไงลูดิอัสฮีโร่ห้าข้อ Liverpool เจ้าฟูแล่มทะลุชิงคาราบาวครับ ไรเดอร์ยันแพทย์หงอียิปต์เห็นพ้องส่งโมกลับสู่สโมสร อะไรยังไงหงพร้อมจะปล่อยแรมซี่ยืมตัวอีกครั้งในครึ่งฤดูกาลหลังนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสแตนคอริเมอร์อดีตดาวดังตำนานของ Liverpool ทำการออกโรงกระตุ้นไปยังสโมสร Liverpool อดีตต้นสังกัดรวมไปถึงทางด้านของเจเกนคอฟผู้จัดการทีม Liverpool ในเวลานี้ให้เร่งทำภารกิจนะฮะหรือทำการพิจารณาอีวานโชนี่กองหน้าเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งจะกลับมาลงสนามได้หมาดๆในเกมนัดล่าสุดหลังจากที่ถูกลงโทษแมนยาวไปกว่า แปด เดือนเต็มๆแต่การกลับมาลงสนามนัดแรกของเขานั้นเจ้าตัวก็สามารถยิงประตูให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้ทันทีจะทำให้ตอนนี้สโมสรอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้ากำลังมีความต้องการที่จะคว้าตัวอีวานโชนี่เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากในเวลานี้โดยทางด้านของทางด้านของสแตนคาริเบอร์ได้ออกมาส่งสัญญาณโดยตรงไปยังอีวานโชนี่บอกว่าตัวของเขานั้นไม่ควรจะมุ่งหน้าไปที่เอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลมากมายนักและควรตัดสินใจในการย้ายมาค้าแข่งกับทาง Liverpool ซะมากกว่าเพราะเป็นสโมสรที่มีสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับตนเองเป็นอย่างมากและก็เชื่อได้เลยนะว่าทางเจเกนคอฟนั้นก็ชื่นชอบในตัวของอีวานโทนี่เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน และในเมื่อเป็นแบบนั้นผมจึงชอบในตัวของอีวานโทนี่เป็นอย่างมากนะฮะและในเมื่อเป็นแบบนั้นจึงเรียกร้องให้ Liverpool เร่งทำการเซ็นสัญญากับทางอีวานโทนี่เข้าสู่ทีมโดยด่วนซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่านักเตะรายนี้มีค่าตัวในการย้ายทีมเท่าไหร่กันแน่แต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการย้ายทีมที่คุ้มค่าและก็ดีที่สุดนะฮะครั้งหนึ่งของ Liverpool อย่างแน่นอนนะผมรู้ดีนะว่าอีวานโทนี่นั้นเก่งมากแค่ไหนนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของผมนั้นเคยไปที่สนามซ้อมของเบรนท์ฟอร์ดมาแล้วเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วและก็ได้เห็นฝึกฝึกซ้อมของเขากองหน้ารายนี้รวมไปถึงทางด้านของได้มีโอกาสพูดคุยตัวต่อตัวกับทางอีวานโทนี่มาแล้วและผมก็ได้รู้นะฮะถึงการซ้อมของกองกลางรายนี้รวมไปถึงได้มีโอกาสพูดคุยตัวต่อตัวกับทางอีวานโทนี่มาแล้วและผมเองก็ได้รู้เรื่องของทักษะและก็คติและก็ทัศนคติในการเล่นฟุตบอลของเขาโดยเขาบอกกับผมว่าเขาต้องการจะได้ฟุตบอลระดับที่สูงขึ้นเขาอยากจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ทั้งในสโมสรและก็ทีมชาติเขาเป็นนักเตะที่มีความทะเยอทะยานและก็ฝีเท้าของเขานั้นก็เป็นของจริงแน่นอนว่าตอนนั้นผมอยากจะแนะนำอีวานโทนี่ไปจริงๆแบบว่าให้เขาย้ายมาร่วมทีม Liverpool แต่ผมทำไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของผมแต่ในตอนนี้ผมสามารถทำได้เพราะเป็นการออกมาพูดในที่สาธารณะผมอยากจะให้ Liverpool ไปคว้าตัวอีวานโทนี่มาร่วมทีมให้จงได้ผมไม่อยากจะให้เขาย้ายไปค้าแข้งกับอาร์เซนอลเขาเก่งเป็นอย่างมากเลยนะเขาอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นยอดดาวยิงของ Liverpool ต่อจากด้านของ Mohamed Salah ก็เป็นได้ถ้าหากว่า Liverpool ให้โอกาสกับเขา และถ้าผมเจอร์เก้นคล็อปนะฮะผมจะไม่ลังเลในการคว้าตัวอีวานโทนี่เข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนและผมก็หวังว่ามีผู้มีอำนาจของสโมสรจะฟังคำพูดของผมและก็ตัดสินใจเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่เข้าสู่ทีมในครั้งนี้ทันทีเลยนะ เอาเรื่องยังไง Liverpool ประสบความสำเร็จในการพาตนเองเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพได้ตามความคาดหมายแม้จะต้องออกแรงเหนื่อยหนักไม่ใช่เล่นในเกมที่บุกมาเยือนฟูแล่มสำหรับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่สนามคาเวนคอชเทจเมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งบรุยดิอาสตะบันให้หงแดง Liverpool บุกขึ้นมานำตั้งแต่ต้นเกมนะฮะและก็แม้ว่าทางอิสยาดิยอฟจะทวงคืนให้กับทางเจ้าสัวน้อยนาทีเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะแต่ก็ไม่มากมายพอที่ทำให้สโมสรจากลอนดอนพลิกสถานการณ์โดยทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์เป็นฝ่ายกำชัยไปด้วยสกอร์สามต่อสองได้เข้าไปชิงดำกับ chelsea ที่คว่ำมิดเดิลสโบในรอบตัดเชือกอีกคู่ได้อย่างแบบไม่ยากเย็นนัก เริ่มที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเจ้าสัวน้อยปรับจุดเดียวจากเกมแรกนะ โดยการนี้ทางด้านของฟูแล่มมีการเปลี่ยนนักเตะ สิบเอ็ด คนแรกจาก สอง สัปดาห์ก่อนที่บุกไปแพ้ Liverpool สองต่อหนึ่ง ที่สนามแอนฟิลด์เพียงแค่รายเดียวเท่านั้น โดยมาโกซิลวากุนซือโปรตุเกสเลือกใช้งานทอมเคนี่ให้ลงสนามแทนที่แฮร์ริสันบริดจ์นะฮะพร้อมทั้งมอบหน้าที่กัปตันทีมกองหน้าให้กับทางกองกลางเลือดวิสกี้รับผิดชอบในครั้งนี้แต่ไรก็ตามหากจะเทียบกับเกมพรีเมียร์ลีกที่ออกไปแพ้ chelsea หนึ่งต่อศูนย์ เจ้าบ้านเปลี่ยนผู้เล่นสองรายโดยที่บ๊อบบี้เค เดคาโดวาบริสกับทางชิโมชีกัสตาสได้ลงสนามแทนที่แฮร์รี่วิลสันกับเคนนี่เตเต้นะ ต่อมาข้อที่สอง Liverpool ได้รับโป้นั่งสำรอง โดยกันนี้หลังจากที่ Liverpool ปรับสี่ตำแหน่งและก็ได้แอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายที่เจ็บไปตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วกลับมานั่งเป็นตัวสำรองหลังพาทีมออกไปถล่มบรามัตสี่ต่อศูนย์จากฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษสลับให้คีนวินเคเรเฮอร์กลับมาเฝ้าเสาในรายการนี้แทนที่อลิซงเป็นการลงสนามนัดที่สิบเอ็ดในช่วงซีซั่นนี้ของมือกาวทีมชาติไอร์แลนด์ขณะที่อีกสามตำแหน่งจาเรลคอนซาโคดี้กักโบและก็ไบรอันกราเฟชเบิร์กได้ลงบู๊ก่อนหน้าเคอร์ติสโจนเดโกโจตาและก็อิบราฮิมาโกนาเต้สำหรับทางโรเบอร์สันมีลุ้นลงสนามเป็นเกมแรกนับตั้งแต่ผ่าไหล่ซึ่งทำให้เขาหายหน้าไปนานกว่า สิบสาม สัปดาห์ ต่อมาข้อที่สามพลาดทีเดียวเป็นเรื่องเลยนะ Liverpool ในยุคของเจเกนคอฟยังใช้แผนจู่โจมเร็วตั้งแต่ต้นเกมเหมือนเคยหมายทำประตูแรกนำขึ้นนำให้เร็วที่สุดนะฮะเพื่อชิงความได้เปรียบก่อนและก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ช่วงนาทีที่ สิบเอ็ด จากฝีเท้าของโรยดิอาสแม้ก่อนที่ตาข่ายจะทะลุฟูแล่มเริ่มตั้งลำทำเกมรุกตอบโต้ได้บ้างแล้วอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทุกทีมต้องจำให้ขึ้นใจในเกมบู๊กับทางหงแดงคือห้ามเข้าความผิดพลาดแม้แต่น้อยเนื่องจากโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียว Liverpool เองนั้นก็มีพวกเขาสามารถจะเปลี่ยนให้เป็นประตูได้ดังจะเห็นได้ว่าการโขกสกัดบอลโด่งพลาดนะฮะของทางกาสตาร์เนี่ยเปิดทางให้กับทางดีอาร์สได้เกี่ยวบอลทางด้านกราบซ้ายไปซัดสามเหลี่ยมเสียบเสาแรกพาทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ขณะที่จะไปว่าไปแล้วในเกมช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกที่ทางคาราเวนคอชเทตผู้มาเยือนไม่ถึงกับหาจังหวะทำได้เสียวมากมายนัก แม้พวกเขาจะยังร่างเพลงเตะกันได้ดีตามมาตรฐานก็ตามที โดยจากสถิติที่ปราการหลังจบครึ่งแรก Liverpool ครองบอลได้มากกว่า ห้าสิบสี่ ต่อ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และก็ได้ยิง ห้า ครั้ง เข้ากรอบ สาม ครั้ง ขณะที่เจ้าสัวน้อยมีลุ้น สาม ครั้ง และส่งบอลเข้ากรอบได้ สอง ครั้ง อย่างไรก็ตามหลังพังประตูให้กับทางเรดแม็กชีนออกนำดีอาร์สก็มีชื่อทำสกอร์ได้ครบทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ที่เขาถูกส่งลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้ และข้อที่สี่นะฮะ หงแดงก็หัวหมุนได้นะ โดยกลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลัง รูปเกมเป็นเกมที่เหมือนที่เราได้เห็นกันบ่อยครั้ง นั่นคือกุนซือชาวเมืองเบียร์สั่งให้นักเตะเรดแม็กชีนเพิ่มสปีดในการทำเกมรุกบทขยี้คู่แข่งหนักขึ้นไปอีก และกดดันฟูแล่มได้มากขึ้นอย่างชัดเจน ครั้งนั้นก็ดีลูกทีมของซีวาเองก็รับมือกันได้อย่างน่ายกย่อง และที่สุดแล้วนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ สาวกเจ้าสัวน้อยก็ได้เฮจนได้จากจังหวะที่อิซาสดิยอฟปราดเข้าฮอชจิ้มบอลยาวกลับซ้ายผ่านเคเดเฮอร์เข้าประตูจนได้ส่งผลให้เจ้าบ้านตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแม้สกอร์รวมจะยังคงเป็นรองก็ตามทีแต่ที่แน่นับจากนั้นเกมบุกของทีมเมืองหลวงก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีและหาทางสร้างปัญหากับทางผู้มาเยือนได้อย่างต่อเนื่องขาดแค่คนทำประตูที่สองของเกมซึ่งทำให้พวกเขาหมดสิทธิ์ตบเท้าเข้าสู่เวมบลีย์แต่อย่างน้อยเกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังฟ้องให้เห็นแล้วว่าฟูแล่มไม่ได้เป็นรองอาคันตุกะเลยแม้แต่น้อยจากทางสถิติหลังครบ เก้าสิบ นาทีในขณะนี้ และซ้ายข้อที่ห้านะผมคู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อในขณะนี้นะ โดยในที่สุดแล้วแมตช์ชิงชนะเลิศคาราบาวคัพซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นไปอย่างที่แฟนบอลหวาดหวั่นเนื่องจากว่าเป็นการเผชิญหน้ากันของสองทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกซึ่งจะบอกว่าถูกคู่อย่างยิ่งแม้ในอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งสองทีมจะแตกต่างกันอย่างมหาศาลเนื่องจากว่าทีมของคล็อปเองนำเป็นจ่าฝูงขณะที่ทีมของมาริซิโอ โปเชตติโน่นั้นรั้งอันดับเก้าของตารางคะแนนซึ่งบอกได้เลยนะว่าเป็นตัวเลขที่น่าผิดหวังอย่างแรงหากจะมองถึงการลงทุนในการซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพอย่างบ้าคลั่งหลังสิงห์บลูในขณะนี้อย่างไรก็ตามฟุตบอลนัดเดียวก็ไม่ได้ใครออกทั้งนั้นแถมสถิติในการบู๊ระยะหลังของสโมสรปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ยากที่ Liverpool จะชนะ chelsea ได้ง่ายเนื่องจากทั้งสองฝ่ายกินกันไม่ลงนั่นเอง เป๊ปไรเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีม Liverpool ยืนยันกรณีที่ Mohamed Salah กองหน้าคนสำคัญเดินทางกลับมารักษาตัวกับทางต้นสังกัดเป็นความเห็นชอบจากทางทีมแพทย์ทีมชาติอียิปต์โดยเป้าหมายก็เพื่อจะให้นักเตะฟิตสมบูรณ์แบบเพื่อจะกลับไปช่วยทัพมัมมี่ในรอบชิงชนะเลิศศึกแอฟริกันเนชั่นคัพโดยบังโมได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาในแมตช์ที่อียิปต์เสมอกาน่าไป สองต่อสอง เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาและนักเตะก็เตรียมกลับมายังหงแดง Liverpool เพื่อทำการรักษาและหากชาติบ้านเกิดสามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงได้พวกเขาก็ยินดีที่จะส่งซาลาห์กลับไปช่วยประเทศอีกครั้งจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ซาลาห์โดนวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะจากอาเมด ฮัสซันตำนานทีมชาติอียิปต์ที่ไม่พอใจ เรื่องนี้เนื่องจากว่าอยากจะให้บังโมอยู่เป็นกำลังสำคัญกับเพื่อนร่วมชาติสู้ศึกแชมป์การทวีปสำหรับเรื่องนี้แล้วไรเดอร์กล่าวเลยนะว่าคุณไม่ควรสงสัยเรื่องความทุ่มเทของโมซาลาห์ผมไม่เคยพบใครที่ทุ่มเทเพื่อฟุตบอลมากเท่านี้อีกแล้วผมรู้ว่าประเทศของพวกเขานั้นรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางกัปตันทีมและจอมยิงประตูของพวกเขาในขณะนี้และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ